สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน
วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือคลาสสิกอีกเล่มนะคะ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งของสตีเวนโควีกันค่ะ
ครับผม
เราจะไม่ได้ดูแค่ตัวหนังสือเพียวๆ เนาะ แต่จะรวมถึงเอ่อที่เขาคุยคุยกันในเน็ตในกระทู้หรือรีวิวต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับ ดีเลยครับ จะได้เห็นหลาย ๆ มุม
เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญ ไอเดียหลักๆ แล้วก็มุมมองที่อาจจะเอ่อต่างกันออกไปบ้าง เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น
เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่โควีเขาเริ่ม คือเขาเทียบให้เห็นความต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมอุปนิสัย กับจริยธรรมบุคลิกภาพ
อือหือ
คือแบบแรกเน้นพวกหลักการพื้นฐาน ความซื่อสัตย์ความยุติธรรม อะไรแบบนี้ ส่วนแบบหลังจะเน้นพวกเทคนิค ภาพลักษณ์ ทางลัด ซึ่งโควีมองว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนแบบอยากเกี่ยวข้าวแต่ไม่เคยหว่านเมล็ดเลยอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยครับ
และมันก็เชื่อมกับเรื่องสำคัญมากคือเรื่องกระบวนทัศน์หรือ paradigms
ครับผม
อ๋อ แว่นตาที่ใช้มองโลกใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือมันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะตีความสิ่งต่างๆ รอบตัวยังไง เหมือนภาพลวงตาที่เห็นเป็นหญิงสาวก็ได้ หญิงชราก็ได้ หรือเรื่องเล่าคลาสสิกที่เอ่อชายคนหนึ่งบนรถไฟใต้ดินที่ลูกซนมาก แต่จริง ๆ คือภรรยาก็เพิ่งเสีย
อืม
การเข้าใจกระบวนทัศน์ตัวเองนี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็นำไปสู่อุปนิสัยที่ หนึ่ง ต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน หรือ be proactive
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่ขยันทำก่อนนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่มันคือการตระหนักว่าระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองของเราเนี่ย มันมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่ง
อ่าฮะ ช่องว่างให้เลือก
ใช่ครับ ให้เราเลือกตอบสนองตามคุณค่าที่เรายึดถือ ไม่ใช่ตอบสนองตามอารมณ์ หรือตามสถานการณ์พาไป เหมือนวิกเตอร์แฟรงเคิลในค่ายกักกัน ที่เขายังเลือกทัศนคติของตัวเองได้ โควีเลยชวนให้เราโฟกัสพลังงานในสิ่งที่ควบคุมได้จริง ที่เรียกว่าวงกลมแห่งอิทธิพล Circle of Influence ของเราเอง
พอเราเป็นฝ่ายเลือกได้แล้ว ก็มาถึงอุปนิสัยที่ สอง เริ่มต้นโดยมีเป้าหมายในใจ หรือ begin with the end in mind
อันนี้เหมือนจะสร้างบ้านก็ต้องมีแบบแปลนก่อน
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องเห็นภาพสุดท้ายในใจก่อนลงมือทำไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันคือการกำหนดทิศทางกำหนดพันธกิจส่วนตัว personal mission statement
แล้วต้องมีอะไรเป็นศูนย์กลางนะคะจำได้ว่าเขาเน้นเรื่องนี้
ใช่ครับ ต้องมีหลักการ principles ที่ถูกต้องเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่เอาเงิน ครอบครัวหรือแม้เป็นงานเป็นศูนย์กลาง เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ แต่หลักการมันมั่นคงกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ และพอมีเป้าหมายมีหลักการแล้ว ก็ต้องลงมือทำ อุปนิสัยที่ สาม ทำสิ่งที่สำคัญก่อน put first things first
ครับ อันนี้คือภาคปฏิบัติเลย เอาข้อ หนึ่ง ข้อ สอง มาใช้จริง โควีใช้ Time Management Matrix ที่เป็นตาราง สี่ ช่องอะครับ
อ๋อ ที่แบ่งตามความเร่งด่วนกับความสำคัญ
ใช่เลยครับ แล้วเขาเน้นมาก ๆ เลยคือ ให้ใช้เวลาในช่องที่ สอง คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
พวกวางแผน ป้องกันปัญหา สร้างสัมพันธ์ พัฒนาตัวเองอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ที่มักจะโดนเรื่องด่วนๆแซงคิวตลอด
ถูกต้องครับ พวกนี้แหละคือหัวใจของประสิทธิผลระยะยาวจริง ๆ แล้วก็มีแนวคิด พี พี ซี Balance ด้วย คือผลผลิต production กับความสามารถในการผลิต production capability
อ๋อ ห่านกับไข่ทองคำนั่นเอง
ครับ ต้องดูแลห่านให้ดีด้วย ไม่ใช่เอาแต่ไข่อย่างเดียว
ค่ะ พอจัดการตัวเองได้แล้วก็มาถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น เริ่มด้วยแนวคิดน่ารักน่ารัก บัญชีออมใจ หรือ emotional bank account
ครับผม อันนี้เป็นการเปรียบเทียบเรื่องความไว้วางใจในความสัมพันธ์ เหมือนเราฝากเงินเข้าบัญชี แต่เป็นการฝากทางความรู้สึก
เช่น การทำตามสัญญา การเข้าใจคนอื่น การขอโทษ
ใช่ครับ ส่วนการผิดสัญญาไม่รักษาความลับ พูดจาไม่ดีก็เหมือนการถอนเงิน โควีย้ำว่าการซื่อสัตย์ต่อคนอื่น แม้เขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยสำคัญมากในการสร้างเครดิตความน่าเชื่อถือ
อืม จริงด้วยค่ะ และพอมีเงินฝากในบัญชีใจเยอะๆ แล้วมันก็ช่วยให้อุปนิสัยต่อไปง่ายขึ้น อุปนิสัยที่ สี่ คิดแบบชนะชนะ หรือ think win-win mentality คือเชื่อว่ามันมีทางออกที่ดีพอสำหรับทุกคน ไม่ใช่คิดแบบมีจำกัด scarcity mentality ที่ต้องแย่งชิงกัน
แต่ในชีวิตจริงมันจะ win-win ได้ตลอดเหรอคะ บางทีก็เหมือนต้องมีคนได้คนเสีย
เอ่อจริง ๆ โควีก็ยอมรับครับว่าบางสถานการณ์อาจจะหา win-win ไม่ได้จริง ๆ แต่หลักการคือเราต้องพยายามแสวงหามันก่อนเสมอ เป็นเป้าหมายหลักในการสร้างความสัมพันธ์ และผลลัพธ์ที่ยั่งยืนนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริง ๆ อาจจะต้องเป็น no deal คือไม่ตกลงกันเลย ดีกว่าฝืนให้เกิด win lose หรือ lose win
เข้าใจค่ะ แล้วการจะไปถึง win-win ได้เนี่ย อุปนิสัยที่ ห้า ดูจะสำคัญมาก เข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา
สำคัญที่สุดเลยครับอันนี้เขาเปรียบเหมือนช่างตัดแว่น จะจ่ายแว่นให้เราได้ ก็ต้องวัดสายตาเราให้ดีก่อน ไม่ใช่เอาแว่นตัวเองมาให้ลองใส่
ค่ะ โควีเน้นเรื่องการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจมากเลย
ครับ คือฟังเพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ทั้งความคิด ความรู้สึก มุมมองของอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่ฟังรอจังหวะจะพูดแทรก หรือฟังเพื่อจะไปตัดสิน หรือให้คำแนะนำจากมุมของเราทันที อันนี้หลายคนบอกว่ายากสุดเลย
พูดง่ายแต่ทำยากจริง ๆ ค่ะ พอมองย้อนไปตัวเองก็ อืม บ่อยเหมือนกันที่ฟังเพื่อจะตอบ
ครับ เราก็เป็นครับ ฝึกกันไป แต่พอเราเข้าใจกันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่อุปนิสัยที่ หก ประสานพลังสร้างสิ่งใหม่ หรือ synergize
รวมพลังให้เกิดผลคูณ
ประมาณนั้นครับ คือการทำงานร่วมกันแล้วได้ผลลัพธ์ที่มันเอ่อดีกว่าที่แต่ละคนจะทำได้เองรวมกัน เหมือน one plus one ได้มากกว่า two
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
มันเกิดจากความไว้วางใจที่เราสร้างมาจากบัญชีออมใจ เกิดจากการคิดแบบ win-win และการที่เราเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจากอุปนิสัยที่ ห้า แล้วเราเห็นคุณค่าของความแตกต่าง เปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ มันอาจจะนำไปสู่ทางเลือกที่ สาม third alternative ที่ไม่มีใครคิดมาก่อนเลยก็ได้
ฟังดูดีมากค่ะ แล้วทั้งหมดนี้จะยั่งยืนได้ ก็ต้องมีอุปนิสัยที่ เจ็ด ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอใช่ไหมคะ Sharpen the saw
ถูกต้องครับ เหมือนคนเลื่อยไม้ ถ้าเลื่อยไปเรื่อยๆ ไม่หยุดลับคมเลย เลื่อยมันก็จะทื่อลงลง ประสิทธิภาพก็ลดลง
อุปนิสัยนี้คือการดูแลตัวเอง
ใช่ครับ ดูแลและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องใน สี่ มิติสำคัญ คือร่างกาย จิตวิญญาณ สติปัญญา และก็สังคมอารมณ์
ออกกำลังกาย พักผ่อน อ่านหนังสือ เรียนรู้ สร้างสัมพันธ์ ช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้
ครบเลยครับ อุปนิสัยข้อนี้เป็นเหมือนการลงทุนในตัวเอง เพื่อให้เรามีพลังไปใช้อุปนิสัยอื่น ๆ ทั้ง หก ข้อได้ดีขึ้นเรื่อย ๆ
แต่แน่นอนค่ะ หนังสือดังขนาดนี้ก็ต้องมีเสียงวิจารณ์บ้าง อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกที่เห็นเห็นในเน็ต บางคนก็รู้สึกว่า เออ เหมือนโดนบริษัทบังคับให้อ่าน หรือเนื้อหาบางส่วนมันดู อุดมคติไปหน่อยไหม หรือเน้นความสำเร็จแบบตะวันตกไปหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนได้เหมือนกัน บางทีการนำไปใช้หรือบริบทที่นำเสนอ เช่นอบรมในองค์กร อาจจะทำให้แก่นสารมันผิดเพี้ยนไป หรือบางคนอาจจะไม่คลิกกับปรัชญาพื้นฐานบางอย่าง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยเนี่ยมันไม่ใช่ทางลัดเลยครับ ต้องใช้เวลาใช้ความพยายาม ซึ่งอาจจะขัดใจคนที่อยากเห็นผลเร็วๆ
อืม จริงค่ะ สรุปแล้วแก่นของ เจ็ด อุปนิสัยก็คือ การเสนอแนวทางพัฒนาตัวเองจากข้างในสู่ข้างนอก inside out โดยยึดหลักการสากล เพื่อให้เรามีชีวิตที่มีประสิทธิผลมากขึ้น ทั้งเรื่องส่วนตัวและการทำงานกับคนอื่น
หัวใจจริง ๆ ผมว่าอยู่ที่การรู้ตัวเอง และการที่เราตระหนักถึงอิสระในการเลือกที่อยู่ในช่องว่างเล็ก ๆ ระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองของเรานั่นแหละครับ แล้วเลือกตอบสนองให้มันสอดคล้องกับคุณค่าที่เราเชื่อจริง ๆ ซึ่งมันเป็นการเดินทางที่ต้องลับเลื่อยไปเรื่อย ๆ ตลอดชีวิต
ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางพัฒนาตัวเองอยู่ ก็ถือเป็นกรอบความคิดที่น่าสนใจและทรงพลังมากๆนะคะ แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกต้องอาศัยการคิดตามแล้วก็ลงมือทำจริงจังๆด้วย
ครับผม ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า ในช่องว่างเล็ก ๆ ที่เราพูดถึงกันเนี่ย ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับการตอบสนองของเราในแต่ละวัน ถ้าเราลองปรับเปลี่ยน หลักการเล็กๆ น้อยๆ ที่เราใช้เป็นเหมือนเข็มทิศในการเลือกตอบสนองของเราดู มันจะสามารถเปลี่ยนภาพรวมของผลลัพธ์ในชีวิตเราไปได้อย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ กับหนังสือที่เอ่อหลายคนน่าจะคุ้นชื่อ Atomic Habits ของ James Clear ค่ะ เราไปรวบรวมข้อมูลมาหลายทางเลย ทั้งบทสรุป บทวิจารณ์ แล้วก็ความเห็นคนอ่าน รวมถึงเรื่องของผู้เขียนเองด้วย
ครับ สวัสดีครับ
คือเราอยากจะลองกลั่นดูว่า เอ๊ะ แก่นความคิดสำคัญสำคัญ หรือจุดที่น่าสนใจ หรือแม้แต่เอ่อข้อคิดอื่นๆ จากหนังสือเล่มดังเล่มเนี้ยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
จะได้เข้าใจว่าหัวใจหลักมันคืออะไร แล้วเราจะเอาไปต่อยอดคิดกันยังไงได้บ้างค่ะ
ครับผม เล่มนี้ถูกพูดถึงเยอะมากจริง ๆ นะครับ เรื่องแนวทางการเปลี่ยนพฤติกรรมแบบค่อยเป็นค่อยไป วันนี้ว่าก็จะมาดูกันว่าหลักการสำคัญมันคืออะไรเอ่อมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็มีมุมมองอื่นที่น่าสนใจหรืออาจจะแตกต่างออกไปบ้างไหม
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มจากแก่นหลักที่แบบว่าทรงพลังที่สุดเลยไหมคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่า Atomic Habits เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ไอ้หลักการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ว่าพัฒนาวันละนิดและสิ้นปีจะดีขึ้นเอ่อเกือบ สามสิบแปด เท่า จริง ๆ แล้วแก่นมันคือการเปลี่ยนมุมมองนะครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตูมเดียว แต่เป็นการสะสมชัยชนะเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน ที่บางทีเราเอ่อมองข้ามมันไป
อืม อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เขาเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องกระบวนการหรือ systems สำคัญกว่าเป้าหมายหรือ goals คือเป้าหมายมันแค่บอกทิศทางเนาะ แต่กระบวนการที่ดีต่างหากที่จะพาเราไปถึงจริง ๆ แบบยั่งยืน
ถูกต้องครับ แล้วเขาก็ให้กรอบคิดมาเลย เป็นกฎ สี่ ข้อในการสร้างนิสัย หรือ the four laws of behavior change ข้อแรกคือทำให้ชัดเจน หรือ make it obvious
ทำให้ชัดเจน
ครับ คือต้องระบุให้ชัดไปเลยว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ ที่ไหน หรือใช้เทคนิคที่เรียกว่า habit stacking
อ๋อ habit stacking ที่เอาไปผูกกับนิสัยเดิมที่เราทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่น หลังดื่มกาแฟตอนเช้า ฉันจะนั่งสมาธิหนึ่งนาที อะไรแบบนี้ หรือการจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อ ก็อยู่ในข้อนี้
อืมอืมน่าสนใจค่ะ ข้อ สองล่ะคะ
ข้อ สองทำให้น่าดึงดูดใจ make it attractive
ค่ะ
อันนี้ก็คือการเอ่อผูกนิสัยที่เราอยากสร้างเข้ากับสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
อย่างเช่น
ให้เราอยากทำตาม
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วข้อ สามคะ
ข้อ สามทำให้เป็นเรื่องง่าย make it easy
ทำให้ง่าย
ครับ เน้นการลงมือทำซ้ำๆ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ แค่ให้ได้เริ่มลดอุปสรรคให้น้อยที่สุด มีกฎ สอง นาทีที่น่าสนใจคือ เริ่มนิสัยใหม่ ให้ใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาทีพอ
โอ้แค่ สอง นาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ เช่น อยากอ่านหนังสือทุกวัน ก็เริ่มแค่อ่านหน้าเดียวก่อน ให้มันง่ายมาก ๆ ที่จะเริ่มทำอะครับ
อืมอืมดีจังค่ะ สุดท้ายข้อ สี่
ข้อ สี่ ทำให้น่าพึงพอใจ make it satisfying ครับ อันนี้คือต้องให้รางวัลตัวเองทันที
รางวัล แบบไหนคะ
อาจจะเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ครับ เช่นแค่ชมตัวเองในใจ หรือใช้ habit tracker ติ๊กในปฏิทินพอทำเสร็จ พอเห็นความก้าวหน้าเป็นรูปธรรม มันจะรู้สึกดีแล้วก็อยากทำต่อ
ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งที่มาส่วนหนึ่งก็มาจากชีวิตผู้เขียนเองใช่ไหมคะ คุณเจมส์เคลียร์
ครับ เขาเคยประสบอุบัติเหตุหนักตอนเป็นนักกีฬาเบสบอล แล้วก็ค่อยๆ ฟื้นตัวสร้างชีวิตใหม่ด้วยการปรับนิสัยเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับ ตอนเรียนมหาวิทยาลัย ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจมาเขียนหนังสือ แล้วก็ตั้ง Habits Academy ด้วย
อืม แล้วหนังสือก็ดังมากจริง ๆ เนาะ ขายดีทั่วโลก แปลไปหลายภาษาเลย
ใช่ครับ มีคนเอาไปใช้เยอะมาก อย่างใน Reddit ก็มีคนมาแชร์เยอะเลยว่า เอาไปใช้เริ่มทำสมาธิ วางแผนชีวิต ดื่มน้ำตอนเช้า หรือจดบันทึก แล้วมัน work
ค่ะ แต่ถึงจะดังแล้วก็มีคนใช้ได้ผลเยอะ ก็มีมุมมองที่ชวนให้คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นว่ามีบทความตั้งคำถามอยู่
ครับ มีบทความชื่อ Problems with Atomic Habits ที่เขาก็ชี้ให้เห็นบางประเด็นที่น่าสนใจ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น การอ้างเรื่องผลลัพธ์ทบต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เอ่อบางทีมันอาจจะดูเหมือนสูตรสำเร็จตายตัวไปหน่อยไหม ทั้งที่ชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้น
อืม
หรือการใช้กราฟใช้ตัวเลข มันเน้นบางประเด็นที่อาจจะทำให้ดูน่าเชื่อถือเกินจริงไปบ้างหรือเปล่า
แล้วก็มีประเด็นเรื่องความขัดแย้งกันเองในเนื้อหาด้วย
ครับ ประมาณว่าบางทีก็เน้นว่าสภาพแวดล้อมสำคัญกว่าแรงจูงใจนะ แต่เทคนิคบางอย่างก็ยังต้องอาศัยแรงจูงใจอยู่ดี
อ๋อค่ะ
หรือเนื้อหาช่วงท้ายๆที่อาจจะดูกว้างไปหน่อย ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องนิสัยซะทีเดียว เช่น ไปพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพ หรือสภาวะโฟลว์อะไรแบบนั้น
เข้าใจค่ะ แล้วเขาก็มีการเปรียบเทียบกับเล่มอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการพูดถึง Tiny Habits ของ บี เจ Fogg ว่าอาจจะเป็นอีกแนวทางที่เน้นความง่ายมากๆ แบบไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับ ไม่ได้บอกว่า Atomic Habits ไม่ดีนะ แต่ชวนให้มองหลาย ๆ ด้าน
ค่ะ โดยรวมแล้ว Atomic Habits ก็ถือว่าให้กรอบคิด ให้เครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงเยอะเลยนะคะ แต่ก็คงต้องอาศัยความเข้าใจ แล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอ แล้วก็ปรับให้เข้ากับตัวเราเองด้วย
ถูกต้องครับ การที่เราได้รับฟังมุมมองอื่น ๆ หรือข้อสังเกตเนี่ย ก็ช่วยให้เราเอาไปปรับใช้ได้แบบเอ่อมีวิจารณญาณมากขึ้น ไม่ได้ยึดติดว่าเป็นสูตรสำเร็จเป๊ะ
จริงค่ะ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าชวนคิดต่อนะคะว่าเอ่อการที่เรามุ่งมั่นกับการสร้างนิสัยที่ดีเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองข้ามปัจจัยอื่น ๆ ที่สำคัญในชีวิตไปหรือเปล่า หรือว่าการที่เราพยายามจะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดตลอดเวลาเนี่ย มันจะกลายเป็นความกดดันโดยไม่จำเป็นไหมนะ
ๆอืม เป็นคำถามที่ดีเลยครับ น่าเก็บไปคิดต่อว่า เราจะหาจุดสมดุลระหว่างการพัฒนานิสัย กับการใช้ชีวิตในด้านอื่น ๆ ให้มีความสุขได้อย่างไร
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือ Discipline is Destiny ของ Ryan Holiday ค่ะ ซึ่งเอ่อผู้เขียนเนี่ยเขาหยิบเอาภูมิปัญญาของชาวสโตอิกมาต่อยอดได้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เล่มนี้เขาเจาะไปที่คุณธรรมเรื่อง temperance หรือการรู้จักประมาณตน ซึ่งชาวสโตอิกให้ความสำคัญมาก Holiday เขาเสนอว่าวินัยในตัวเองเนี่ยอืมมันไม่ใช่เรื่องของการจำกัดอิสรภาพนะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จ ความสุข หรือแม้กระทั่งการกำหนดชะตาชีวิตเราเองได้เลย
น่าสนใจตรงคำว่ากำหนดชะตาชีวิตนี่แหละค่ะ คือปกติคนจะมองว่าวินัยมันเหมือนกรอบ มันเหมือนข้อจำกัด
ใช่ครับ แต่หนังสือมองกลับกันเลย
แล้วมันทำงานยังไงคะ ที่ว่าวินัยคือการปลดปล่อย
คือหนังสืออธิบายว่า วินัยเนี่ยมันคือการที่เราควบคุมตัวเองได้ ทั้งการกระทำความคิดหรือแม้แต่อารมณ์ เพื่อให้เรามุ่งไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ตัวตนที่สูงส่งกว่า หรือ higher self แทนที่จะแบบว่าไหลไปตามสัญชาตญาณหรือ lower self นะครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีวินัยชีวิตก็จะวุ่นวายไร้ทิศทาง
ถูกต้องครับ มันคือ chaos หรือความสับสนวุ่นวาย แต่พอมีวินัยเข้ามา มันก็เกิดระเบียบขึ้น ซึ่งไอ้ระเบียบเนี่ย มันเป็นฐานสำคัญของความสำเร็จระยะยาว ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัว การงานหรือสุขภาพก็ด้วย มีตัวอย่างเยอะแยะเลยในประวัติศาสตร์
เหมือนที่หนังสือพูดว่า วินัยคือหนทางปลดปล่อยตัวเราเอง มันคือกุญแจไขโซ่ตรวน ช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของแรงกระตุ้นง่าย ๆ หรือความขี้เกียจ แล้วมีตัวอย่างใครบ้างคะที่เห็นชัด
เอ่อที่เด่นๆเลยก็มีลูเกริก นักเบสบอลในตำนานครับ หนังสือใช้เขาเป็นตัวอย่างว่า วินัยจริง ๆ มันต้องมาจากข้างในนะ คือไม่ใช่ใครมาบังคับ แต่เป็นแรงผลักดันของเราเอง หาเหตุผลของตัวเองให้เจอ แล้วมันจะทำได้อย่างต่อเนื่อง
ๆ ไม่ใช่แค่ฝืนทำไปวันๆ
ใช่ครับ หรืออย่างจักรพรรดิมาคัสโอเรเลียสที่แบบ มีอำนาจสูงสุดแล้ว แต่ก็ยังยึดมั่นในความพอประมาณ ไม่หลงระเริงไปกับอำนาจเลย
ว่าวินัยนี่สำคัญไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนจริง ๆ นะคะ โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพแล้วว่า วินัยในมุมมองของ Holiday คืออะไร แล้วทำไมถึงสำคัญ คราวนี้คำถามคือเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงคะ มีหลักการอะไรที่พอจะจับต้องได้ไหม
มีครับ หลักสำคัญข้อแรกเลยคือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือการทำอะไรเล็กๆ น้อยๆเนี่ย แต่ทำมันทุกวันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันจะให้ผลดีกว่าการแบบฮึดทำหนักๆทีเดียวแล้วก็เลิกไป เหมือนที่เขาว่าทำวันละอย่างรวมกันแต่ละวันนะครับ ค่อยๆสะสมไป
อืม เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มจากเรื่องพื้นฐานเลย การดูแลร่างกาย ออกกำลังกาย นอนให้พอ ตื่นเช้าหน่อยเพื่อให้มีเวลาส่วนตัว พวกนี้มันเหมือนสร้างฐานรากให้แข็งแรงทั้งกายทั้งใจ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการฝึกวินัยเรื่องอื่น ๆ ต่อไป
แล้วเรื่องการจัดการสิ่งรอบข้างหรือปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นล่ะคะ เกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวมากครับ นั่นคือเรื่องของการตั้งขอบเขตหรือ boundaries แล้วก็ศิลปะของการปฏิเสธ
การปฏิเสธนี่เอง
ครับ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งที่มันจะดึงเราออกจากเป้าหมาย อันนี้สำคัญมาก มันช่วยรักษาพลังงานแล้วก็โฟกัสของเราไว้ ไม่ใช่ว่าใจร้ายนะ แต่คือการจัดลำดับความสำคัญ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือการยับยั้งชั่งใจก่อนตอบสนอง หรือ restraint overreaction อันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้คือการฝึกสร้างช่องว่างครับ ระหว่างสิ่งเร้าที่มากระทบ กับการตอบสนองของเราออกไป หนังสือยกตัวอย่าง Queen Elizabeth ที่ สอง ที่ทรงนิ่งมากในสถานการณ์กดดัน การหยุดคิดนิดหนึ่งเนี่ยมันช่วยให้อารมณ์ที่อาจจะพลุ่งพล่านตอนแรกสงบลง แล้วเราก็จะใช้เหตุผลตัดสินใจได้ดีขึ้น แทนที่จะทำไปตามสัญชาตญาณซึ่งบางทีมันก็พลาดได้ง่าย
ฟังดูแล้วการรู้จักตัวเองหรือ self awareness นี่ก็เป็นแกนหลักเลยนะคะ
ๆ ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องรู้จุดแข็ง จุดอ่อนตัวเอง รู้ว่าอะไรคือสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เราหลุดวินัยได้ง่าย พอรู้แล้วเราก็จะวางแผนรับมือล่วงหน้าได้ เตรียมกลยุทธ์ไว้เลยว่าจะจัดการยังไง ไม่ใช่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้
แต่ว่าการมีวินัยมาก ๆ เข้มงวดกับตัวเองตลอดเวลา มันจะไม่กลายเป็นว่าเรากำลังลงโทษตัวเองหรือทำให้ชีวิตเครียดไปหรอคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ หนังสือเขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน วินัยไม่ใช่การลงโทษตัวเองครับ แต่มันคือการลงทุนในตัวเอง เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาว เวลาเราทำพลาดไปบ้าง หลุดจากแผนไปบ้างเนี่ย สิ่งสำคัญคืออย่าซ้ำเติมตัวเองครับ
อืม
แต่ให้เรียนรู้จากมัน แล้วก็เริ่มใหม่ และก็ต้องมีความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion ควบคู่ไปด้วยเสมอ
ความสมดุลนี่เอง แล้วหลักการที่ว่าผ่อนปรนกับผู้อื่น เข้มงวดกับตนเองล่ะคะ มันเชื่อมโยงกับตรงนี้ยังไง แล้วทำจริง ๆ มันยากไหมที่ไม่เผลอไปตัดสินคนอื่น ถ้าเราตั้งมาตรฐานตัวเองสูง
หนังสือไม่ได้ลงรายละเอียดวิธีปฏิบัติเป๊ะๆนะครับ แต่หลักการคือให้เราโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองเป็นหลัก คือเข้าใจว่าแต่ละคนก็มีเส้นทาง มีความท้าทายไม่เหมือนกัน การเข้มงวดกับตัวเอง คือความรับผิดชอบต่อเป้าหมายเรา ส่วนการผ่อนปรนกับคนอื่น มันคือการแสดงความเข้าใจ ให้เกียรติเป็นมนุษย์ของเขา
แล้วมันต่างจากกริดหรือความมุ่งมั่นกัดไม่ปล่อย ยังไงคะ ดูคล้ายๆกัน
อ่า มีส่วนเกี่ยวข้องกันครับ แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว วินัยในความหมายของฮอลิเดย์เนี่ยจะเน้นไปที่การควบคุมตัวเองในภาพรวมของชีวิตประจำวัน การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำสม่ำเสมอ ส่วน grit มักจะพูดถึงในบริบทของเป้าหมายที่มันใหญ่มากๆ ระยะยาวแล้วก็ท้าทายสุดๆ ซึ่งต้องใช้ทั้ง passion แล้วก็ความอึด ความพยายามอย่างสูง อาจจะพูดได้ว่าวินัยเป็นเหมือนเครื่องมือพื้นฐานที่ช่วยให้ grit มันเกิดขึ้นได้จริงครับ
เป็นฐานที่สำคัญมาก
ใช่ครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่หนังสือย้ำเตือนไว้เลยคือ ไม่ว่าเราจะอ่านจะเรียนรู้เรื่องคุณธรรม วินัย ปรัชญาอะไรมามากแค่ไหน สุดท้ายแล้วเนี่ย พอถึงเวลาต้องตัดสินใจ หรือถึงทางแยกในชีวิตจริงๆอะครับ เราเองนั่นแหละที่ต้องเป็นคนเลือกที่จะลงมือทำความรู้อย่างเดียวมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติจริง
ว่าสภาพแวดล้อมดิจิทัลที่แบบมีอะไรดึงความสนใจเราตลอดเวลาเนี่ย มันท้าทายหลักการเรื่องวินัย การรู้จักประมาณตนแบบสโตอิกยังไงบ้าง การฝึก temperance ในโลกที่ทุกอย่างพยายามดึงดูดเราตลอดเวลานี้ มันอาจจะต้องปรับใช้หรือมีความหมายที่ต่างออกไปในยุคนี้หรือเปล่า อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างนิสัยครับ เป็นแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมาก คือพลังของการเริ่มเล็กๆเนี่ย มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งเอ่อบทสรุป บทวิจารณ์จากหนังสือ Small Habits Revolution ของ Damon Zahariades แล้วก็มีบทความเกี่ยวกับจิตวิทยาเรื่องวินัยด้วย
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะหลาย ๆ คนเนี่ยตั้งใจจะสร้างนิสัยใหม่ พอเริ่มปุ๊บ แป๊บ ๆ ก็ล้มเลิกไป
ใช่ใช่ทั้งที่ตอนแรกก็ตั้งใจดีมากเลยนะ
อืม ข้อมูลก็ชี้เหมือนกันว่าแค่แรงจูงใจหรือความมุ่งมั่นเพียว ๆ เนี่ย อาจจะไม่พอ
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นสินะ
ใช่เลยค่ะ อย่างใน Small Habits Revolution เนี่ย จุดที่เขาเน้นมาก ๆ คือแนวคิดที่ว่า make it so easy you can't say no
ทำง่ายจนปฏิเสธไม่ลง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้มันง่ายสุด ๆ คือหัวใจของการสร้างสิ่งที่เรียกว่านิสัยจิ๋วหรือ mini habits พอเริ่มด้วยอะไรที่มันเล็กมาก ๆ จัดการง่าย ๆ ใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยลดแรงต้านในใจเรา
อ๋อ ทำให้การจะลงมือทำอะไรใหม่ ๆ มันไม่ดูน่ากลัว ไม่ต้องใช้พลังใจเยอะ
หมายถึงว่าถ้าแบบอยากออกกำลังกายก็อาจจะเริ่มแค่เอ่อวิดพื้นวันละครั้ง
ใช่ค่ะ หรืออยากอ่านหนังสือก็เริ่มแค่วันละหน้า
ทำสมาธิแค่นาทีเดียวอะไรแบบนั้นก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วค่อยๆ เพิ่มทีหลัง
โห ฟังดูเล็กน้อยมากเลยนะ
เล็กน้อย แต่แบบมันคือจุดสตาร์ทที่สำคัญไงคะ การเริ่มเล็กๆ แบบเนี้ยเหมือนเราค่อยๆทำให้สมองคุ้นเคยกับพฤติกรรมใหม่ โดยที่มันไม่รู้สึกว่าโห ถูกบังคับหรือว่ายากเกินไป
เหมือนค่อยๆ ตะล่อมสมองว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ไปตรงกับพวกบทความจิตวิทยานะ ที่บอกว่าคนส่วนใหญ่รู้แหละว่าออกกำลังกายมันดี แต่การจะลงมือทำต่อเนื่องเนี่ย มันต้องอาศัยความเชื่อด้วยเห็นคุณค่าจริงๆ
อืม
การตั้งเป้าเล็ก ๆ ที่สำเร็จง่าย เช่น เดิน สิบห้า นาที มันให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำได้นี่นา
อ๋อ ที่เรียกว่า small wins ใช่ไหม
ใช่ค่ะ small wins เล็ก ๆ นี่แหละ ที่กระตุ้นให้เราอยากทำต่อ ฮาริเดสเขาก็มีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ด้วยนี่นะ
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าเคยทำงานในองค์กรมาก่อน แล้วรู้สึกแบบหงุดหงิดจัดการเวลาตัวเองไม่ค่อยได้
อือหือ
พอออกมาทำธุรกิจส่วนตัวถึงได้รู้ว่าปัญหาจริง ๆ มันไม่ใช่แค่สิ่งรบกวนภายนอก แต่เป็นระบบจัดการตัวเองข้างใน
อ๋อ คือระบบภายในเราเอง
ใช่ เขาเลยเริ่มศึกษาเรื่องวิธีสร้างระบบพวกนี้ แล้วก็พบว่าการเริ่มเล็ก ๆ เนี่ยแหละ คือแบบหัวใจสำคัญเลย
แล้วถ้าอยากจะทำให้การเริ่มเล็ก ๆ นี่มัน work จริง ๆ ต้องทำยังไงบ้าง มีหลักการอะไรแนะนำไหม
ต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าวงจรนิสัยหรือ habit loop ก่อนค่ะ
Habit Loop
ใช่ค่ะ มันมี สาม ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง. สิ่งกระตุ้นหรือ cue
ตัวกระตุ้น
สอง. คือกิจวัตรหรือ routine พฤติกรรมที่เราทำนะคะ
อือหือ
และ สาม. คือรางวัลหรือ reward ผลตอบรับดีๆ ที่ได้กลับมา
Cue Routine Reward
ใช่ค่ะ การจะสร้างนิสัยใหม่ให้สำเร็จ เราต้องออกแบบวงจรนี้อย่างตั้งใจ
แค่ความรู้สึกดีที่ทำสำเร็จหรืออะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ หรืออีกเทคนิคที่น่าสนใจมากคือ การซ้อนนิสัยหรือ habit stacking
ซ้อนนิสัย ยังไงครับ
คือการเอาพฤติกรรมใหม่ที่เราอยากทำไปผูกติดกับนิสัยเดิมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว เช่น สมมติเราดื่มกาแฟทุกเช้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ตั้งเลยว่า หลังจากดื่มกาแฟตอนเช้า นิสัยเดิม ฉันจะนั่งสมาธิ หนึ่ง นาที นิสัยใหม่
อ๋อ เข้าใจละ คือเอาไปต่อท้ายนิสัยเดิมเลย มันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะทำตอนไหน
ถูกต้องค่ะ มันช่วยลดภาระสมองไปได้เยอะเลย
แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหม เหมือนเคยอ่านเจอว่าควรจะโฟกัสทีละนิสัย
ใช่ค่ะค่ะ ควรจะโฟกัสทีละอย่าง ให้เวลากับมันหน่อย อย่างน้อยๆก็สักเดือนหนึ่ง ให้นิสัยนั้นมันเริ่มเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วค่อยเริ่มสร้างนิสัยต่อไป
ฟังดูเหมือนช้า แต่เออ ถ้าทำได้จริง ๆ ปีหนึ่งก็ได้เป็น สิบ นิสัยดีๆ เลยนะ
ใช่เลยค่ะ แล้วเพื่อให้มันอยู่กับเรานานๆ เนี่ย ปัจจัยเรื่องการมีคนช่วยตาม หรือการติดตามผลหรือ accountability and tracking ก็สำคัญ
อ๋อ เหมือนบอกเป้าหมายให้เพื่อนรู้ หรือใช้แอปช่วยจดบันทึกนี้เหรอ
ประมาณนั้นค่ะ มันเหมือนมีแรงกดดันเบาๆ จากภายนอกช่วยนิดนึง แล้วการที่เราเห็นความคืบหน้าของตัวเอง มันก็เป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆด้วย
อืม เรื่องสภาพแวดล้อมก็คงมีผลเยอะเหมือนกันนะ
มีผลมากค่ะ ต้องพยายามจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อนิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง
เช่น ลดสิ่งล่อใจสำหรับนิสัยเก่าๆที่อยากเลิก
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้การเริ่มนิสัยใหม่มันสะดวกขึ้นง่ายขึ้น
อืม แล้วถ้าพลาดล่ะ แบบวันนี้ได้ไม่ได้ทำตามเป้า
อันนี้สำคัญเลยค่ะ ต้องยอมรับความผิดพลาดให้ได้บ้าง การทำไม่ได้ตามเป้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก
อย่าเพิ่งท้อหรือโทษตัวเอง
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งโทษตัวเอง ให้มองว่ามันคือข้อมูล คือ feedback ให้เราเรียนรู้แล้วก็กลับมาเริ่มทำต่อวันพรุ่งนี้ โฟกัสที่ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบต้องเป๊ะตลอด
ซึ่งก็ตรงกับหลักจิตวิทยาที่ว่าการให้อภัยตัวเองเมื่อพลาด มันช่วยให้เรากลับมาเริ่มใหม่ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการเสริมแรงบวกให้ตัวเอง
การเลือกนิสัยให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตก็น่าจะสำคัญด้วยนะ
แน่นอนค่ะ ต้องรู้ก่อนว่าภาพใหญ่เราอยากเห็นผลลัพธ์อะไร แล้วค่อยมาเลือกนิสัยเล็ก ๆ ที่จะค่อยๆ พาเราไปถึงจุดนั้น
อืม
และสุดท้ายนะคะ คือการทบทวนผลดีที่ได้รับเป็นประจำ การที่เราตระหนักว่า เออ ชีวิตเราดีขึ้นยังไงนะ จากนิสัยใหม่เล็ก ๆ ที่ทำมาเนี่ย มันช่วยย้ำเตือนเหตุผลที่เราพยายาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปได้เรื่อยๆ
ฟังดูแล้วข้อมูลทั้งหมดนี่มันชี้ไปทางเดียวกันเลยนะ ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยก้าวที่ใหญ่เสมอไป การเริ่มต้นเล็ก ๆ นี่แหละ แต่ทำสม่ำเสมออาจจะเป็นพลังที่แบบ เราคาดไม่ถึงเลยจริง
ใช่ค่ะ เมื่อเรามองว่านิสัยต่างๆ นี่แหละ ที่ค่อยๆ ประกอบสร้างตัวตนของเราขึ้นมา หรือที่เขาว่า our habits define us ลองคิดตามดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่า มีนิสัยจิ๋วๆ อะไรบ้าง ที่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะ อีกสักปีหนึ่งข้างหน้า มันอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองไปได้อย่างมีความหมายเลยก็ได้นะคะ
ๆ ชอบเล่มนี้ไหมครับ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า